อวิหูบอกกับปิ่งเยี่ยนว่านางเป็นห่วงท่านพ่อกับท่านแม่นางมากตอนแรกโดนบังคับให้แต่งงานตอนนั้นรู้สึกโกรธพวกเขาแต่มาคิดอีกทีตอนนั้นพวกเขาคงไม่มีทางเลือกปิ่งเยี่ยนเลยเล่าให้หูฟังว่าก่อนหน้านี้นางไปพบท่านพ่อกับท่านแม่ของอวิหูมาแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดที่ทั้งสองคนสลับเกี้ยวกันพวกท่านเป็นห่วงนางมากยังฝากบอกว่าให้อวิหูดูแลตัวเองให้ดีๆขณะที่อวิหูกับปิ่งเยี่ยนกำลังนั่งคุยกันอย่างสบายใจชายสามเองก็นั่งอ่านหนังสือรออวิหูอยู่พออวิหูมาถึงถามคุณชายสามว่าทำไมเขายังไม่เข้านอนปิ่งเยี่ยนไม่ไล่ข้ากลับข้าก็ยังไม่อยากกลับหรอกชายสามก็บอกแบบงอนว่าจะปล่อยให้ข้านอนเดียวดายอยู่ในห้องคนเดียวนี่นะอวิหูก็แกล้งแซวเขาตู้ปิ่งเยี่ยนตัวจริงมาแล้วส่วนข้าก็เป็นแค่ตู้ปิ่งเยี่ยนตัวปลอมคุณชายสามก็พูดด้วยสีหน้าจริงจังว่าเขาต้องการตู้ปิ่งเยี่ยนตัวปลอมคนนี้ส่วนตู้ปิ่งเยี่ยนตัวจริงนางก็มีคนของนางแล้วอวิหูก็ทำหน้าเศร้าๆคุณชายสามเลยถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอวิหูเลยเล่าให้ฟังว่าแม่ทัพหยวนปู้ชวีหลังจากเขาชนะศึกเสร็จฮ่องเต้มีราชโองการให้เขาไปเป็นราชบุตรเขยให้แต่งงานกับองค์หญิงฉางผิงตอนนี้พี่ปิ่งเยี่ยนคิดหาวิธีทำให้ฮ่องเต้เปลี่ยนพระทัยแม่ทัพหยวนกำลังทำตามแผนของพี่ปิ่งเยี่ยนอยู่คุณชายสามก็ยิ้มออกมาถ้าเช่นนั้นนางก็ยังเป็นของเขาส่วนเจ้าก็ยังเป็นของข้าอยู่และนางจะไม่เป็นของข้าอวิหูก็ฟังคุณชายสามไม่รู้เรื่องและจะขอตัวไปนอนคุณชายสามก็เรียกนางไว้มองหน้าอวิหูอย่างจริงจังและบอกกับนางว่าเขาต้องการแค่ตู้ปิ่งเยี่ยนตัวปลอมคนนี้เท่านั้นและอุ้มอวิหูไปที่เตียงนอนพอวันรุ่งขึ้นระหว่างที่คุณชายสามอวิหูปิ่งเยี่ยนกำลังคุยกันอยู่เสี่ยวเฉียวก็เดินตรงเข้ามาพอเสี่ยวสี่เห็นเข้านางก็เรียกเสี่ยวเฉียวเพื่อทั้งสามคนรู้ว่าเสี่ยวเฉียวกำลังเดินมาเสี่ยวเฉียวจึงบอกว่าเหล่าไทจวินให้นำขนมมาให้นางคอยอยู่รับใช้แม้เสี่ยวสี่กับวิหูจะไล่นางไปนางก็ไม่ยอมไปบอกว่าได้รับคำสั่งของเหล่าไทจวินนางไม่อยากขัดคำสั่งทั้งหมดเลยจำใจให้นางอยู่ระหว่างที่ทั้งสามคนพูดคุยกันเกือบหลุดพูดตั้งหลายครั้งดีที่แก้ตัวทันอวิหูคุณชายสามจึงไปพบพ่อของปิ่งเยี่ยนท่านพ่อของปิ่งเยี่ยนรีบมาขอบคุณอวิหูที่ทำให้อวิหูลำบากต้องมาสลับตัวกับปิ่งเยี่ยนอวิหูก็รีบขอบคุณท่านพ่อของปิ่งเยี่ยนที่ทนลำบากจากหยางโจมาถึงหลินโจเพื่อช่วยนางท่านพ่อของปิ่งเยี่ยนก็หัวเราะขึ้นมาเขาแต่งลูกสาวออกไปหนึ่งคนได้ลูกสาวเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแถมยังได้ลูกเขยเพิ่มมาอีกต้องสองคนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าลูกเขยแม่ทัพของเขาจะเป็นยังไงบ้างคุณชายสามจึงเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ทั้งสองคนที่คอยติดตามแม่ทัพหยวนได้บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ที่นู่นคลี่คลายแล้วรอแค่เพียงราชโองการเท่านั้นส่วนทางชายแดนหลังจากที่แม่ทัพหยวนชนะศึกกลับมาอีกครั้งฮ่องเต้ก็มีราชโองการให้ยกเลิกราชโองการก่อนหน้านี้เพราะแม่ทัพหยวนหมายมั่นไว้ก่อนแล้วแต่งตั้งชาผิงเว่ยเป็นรองแม่ทัพแล้วให้ทั้งสองคนรีบกลับเข้าวังทันทีเพื่อหารือเกี่ยวกับการเจรจาหย่าศึกแม่ทัพหยวนกับผิงเว่ยจึงรับราชโองการทัพหยวนจะบอกกับผิงเว่ยว่าให้เขาล่วงหน้าไปก่อนส่วนเขาจะไปรับปิ่งเยี่ยนแล้วจะตามไปหลังจากนั้น ปิ่งเยี่ยนกับท่านพ่อของนางก็จะเดินทางกลับไปที่หยางโจวแม่ทัพหยวนก็เดินทางไปถึงหยางโจวพอดีพอไปถึงคนในจวนสกุลตู้ก็บอกว่าปิ่งเยี่ยนกับท่านพ่อของนางเดินทางไปที่หลิงโจวแม่ทัพหยวนจึงกังวลว่าต้องเกิดเรื่องใหญ่ที่หลินโจวหรือเปล่าใจเขาจะตามปิ่งเยี่ยนไปที่หลินโจวแต่ทหารของเขากลัวแม่ทัพหยวนจะเดินทางไปถึงเมืองหลวงไม่ทันตามกำหนดการแม่ทัพหยวนจะเขียนจดหมายทิ้งไว้กับปิ่งเยี่ยนระหว่างนั้นรถม้าของแม่ทัพหยวนกับปิ่งเยี่ยนก็สวนทางกันพอปิ่งเยี่ยนไปถึงบ้านนางก็ได้อ่านจดหมายที่แม่ทัพหยวนเขียนทิ้งไว้ให้นางจึงเดินทางไปหาแม่ทัพหยวนที่เมืองหลวงตัดมาที่จวนสกุลฉีท่านย่าเรียกคุณชายสามมาพบและไล่เสี่ยวเฉียวออกไปท่านย่าถามคุณชายสามว่าสิ่งแรกที่ต้องจัดการก่อนอันดับแรกคืออะไรคุณชายสามเลยบอกว่าเป็นบัญชีร้านค้าทั้งหมด14ล้านซึ่งตรงกับความคิดของท่านย่าท่านย่าเลยอยากให้คุณชายสามเข้ามาบริหารงานร่วมกับเคอสือเจาแต่คุณชายสามกลัวว่าเคอสือเจาจะรู้ตัวก่อนและคิดจะทำอะไรร้ายแรงกว่านี้ท่านย่าเลยขอคิดดูก่อนตัดมาที่เคอสือเจาเขาเรียกหวังหูจือเข้ามาพบเขาบอกกับหวังฮู้จือว่าถ้าหากหวังฮู้จืออยากจะแก้ตัวตอนนี้เขามีงานให้ทำและเคอสือเจาก็หยิบหีบเงินหีบทองส่งให้หวังหูจือและบอกกับหวังฮู้จือว่าถ้าหากเขาทำสำเร็จสองหีบนี้จะเป็นของเขาหวังฮู้จือก็รับปากว่าไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟเขาจะยอมทำทั้งหมดเคอสือเจาจึงส่งตลับเข็มที่มีพิษให้หวังฮู้จือแล้วบอกว่าให้นำเข็มพิษนี้ไปปักที่เตียงนอนของฉีเทียนเล่ยเคอสือเจาจึงส่งกุญแจห้องของชายสามให้หวังฮู้จือส่วนอวิหูก็นั่งมองคุณชายสามด้วยความไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมดูแลบัญชีร้านทั้ง14ล้านคุณชายสามเลยบอกกับวิหูว่าเขาอยากจะจับหมาป่าให้ได้ก่อนส่วนคนที่เขาไว้ใจอยากให้ดูแลบัญชีคนที่อยู่ในใจเขาตอนนี้เดี๋ยวเขาจะพาวิหูไปพบในวันพรุ่งนี้พอรุ่งเช้าเหยียนเสริงก็ออกไปหาจิ้งถางแต่เช้าคอยช่วยจิ้งถางหยิบจับของในร้านแล้วคุณชายสามก็ลากวิหูออกมาแต่เช้าเพื่อไปหาคนคนนั้นพอทั้งสองคนออกมาจากจวนหวังฮู้จือก็เริ่มทำตามแผนถึงหน้าห้องคุณชายสามก็พบเสี่ยวสี่นั่งเฝ้าอยู่ส่วนคุณชายสามกับวิหูพอมาถึงร้านจิ้งถางทั้งสองคนก็แปลกใจที่เห็นเหยียนเสริงที่นี่ทั้งอวิหูกับคุณชายสามจึงแซวเหยียนเสริงกันใหญ่หยินเสริงอายจึงวิ่งกลับไปที่จวนหวังหูจือไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขาเลยไปขอร้องเสี่ยวเฉียวให้ช่วยเสี่ยวเฉียวเลยแกล้งไปขอความช่วยเหลือจากเสี่ยวสี่ว่านางได้รับคำสั่งกับเหล่าไทจวินให้ปักผ้าแต่นางฝีมือด้อยจึงอยากให้เสี่ยวสี่ไปสอนนางที่ห้องของนางเสี่ยวสี่จำใจไปกับเสี่ยวเฉียวพอเสี่ยวสี่ไปแล้วหวังฮู้จือก็จัดการไขกุญแจเปิดประตูเข้าไประหว่างนั้นเหยียนเสริงกลับมาพอดีนางจึงแอบดูหวังฮู้จือว่าเขามาทำอะไรที่ห้องของชายสามหวังฮู้จือนำเข็มพิษไปปักที่เตียงนอนของชายสามจนเสร็จและเขาก็ล็อกห้องให้เหมือนเดิมนำกล่องพิษมาทิ้งที่สระน้ำกลางสวนขณะที่คุณชายสามกำลังทดสอบความละเอียดรอบคอบของจิ้งถางอยู่เหยียนเสริงก็นั่งรอคุณชายสามอยู่ที่หน้าประตูแต่ก็นั่งรออยู่นานมีทีท่าว่าคุณชายสามกับวิหูจะกลับมาเหยียนเสริงจะตัดสินใจวิ่งไปตามหาคุณชายสามกับวิหูที่ร้านของจิ้งถางพอไปถึงทั้งสองคนก็ออกมาแล้วเหยียนเสริงจึงวิ่งกลับไปที่จวนอีกครั้งระหว่างนั้นคุณชายสามกับวิหูก็มาถึงห้องนอนของพวกเขาคุณชายสามจะปรึกษากับวิหูว่าเขาอยากให้จิ้งถางมาดูแลบัญชีของกิจการร้านทั้ง14ล้านอวิหูเองก็เห็นด้วยอวิหูก็เกิดง่วงนอนขึ้นมาขณะที่นางจะโน้มตัวกำลังจะนอนลงบนเตียงเหยียนเสริงก็วิ่งเข้ามาและพูดขึ้นมาว่า นอนไม่ได้นะ พอวิหูได้ยินเข้าประกอบกับตัวนางเองมีวรยุทธ์อยู่ นางจึงหยุดตัวเองเอาไว้ทันอวิหูลุมตัวลุกขึ้น แล้วถามกับเหยียนเซิงว่าทำไมจะนอนไม่ได้ ทั้งคุณชายสามกับวิหูก็มองหน้ากันด้วยความแปลกใจ ที่ได้ยินเหยียนเซิงพูดได้ แต่เหยียนเซิงเองก็เอาแต่ร้องไห้ คุณชายสามจึงปลอบนางว่าไม่ต้องกลัวไปนะ ที่นี่มีพี่ชายกับพี่สะใภ้เจ้าอยู่ เหยียนเซิงจะพูดขึ้นมาว่าข้าเห็นหวังฮูจือ เอาของจากข้างนอกเข้ามาใส่ในเตียงนอน อวิหูจะเปิดผ้าคลุมเตียงออกมาจึงพบว่าเข็มปักอยู่บนที่นอนจำนวนมาก คุณชายสามจึงนำเข็มพวกนี้มาทดสอบก็พบว่าเป็นเข็มมีพิษ